กินได้กินไปกินอะไรก็กินได้อดอดอยากอยากผ่านมาก็มากมายกินอยู่ได้สบายดี อย่าลืมรักษาคุณค่าทางความดีตราบชั่วชีวิตนี้ จะฟรีได้แค่แรงใจ
ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาทำบุญเช่นเดิมนะครับ ที่ วัดจุฬามณีนะครับผม มาถึงวัดฝนก็ได้หยุดตกนะครับ ตอนมาในฝนตก ตกไม่เยอะนะครับผม แต่พอมาถึงวัดก่อนทำบุญ ฝนก็ได้หยุดตก ก็ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับผมสำหรับการทำบุญวันนี้ อยากให้พี่ๆน้องๆ ตั้งจิตสมาธิอธิษฐานบุญ ไปด้วยกันนะครับ เพื่อที่จะได้ ปกปัก ปกป้องคุ้มครองรักษา ให้ ได้ สุขภาพที่ดี นะครับ แล้วก็ได้ร่ำรวยเงินทอง จิตใจที่ดีในการทำบุญในวันนี้นะครับผม ก็เพื่อแผ่บุญกุศลให้พี่ๆ น้องๆเพื่อนฝูงทุกท่านนะครับ ก็ ตั้งสมาธิอธิษฐานเอานะครับผมว่า จะทำบุญเผื่อแผ่เพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้เจ้ากรรมนายเวร อะไรก็ดีนะครับ นี่ครับวัดจุฬา ก็น่าดีใจนะครับฝนได้หยุดตก นะครับ ปลื้มใจจริงๆนะครับผมตอนแรกก็นึกว่าจะเปียก ถึงจะเปียกยังไงก็ ยังพอมีร่มให้ไหว้นะครับ พอมีร่มอยู่นะครับผมแต่ว่าการเดินไปสถานที่ต่างๆมันก็ต้อง เปียกแน่นอนนะครับเพราะว่าไม่มีร่มนะครับนี่ น้ำยัง เจิ่งนองอยู่เป็นบางส่วนนะครับ ที่วัดจุฬานะครับผมนี่ ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมก็ทุกที่ก็ ทำบุญได้เหมือนกันศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับถ้าได้ขึ้นชื่อว่าทำบุญนะครับผม วันนี้ก็เลย ตั้งจิตอธิษฐานครับ นะครับ อธิษฐานกันเลยนะครับผม เพื่อแผ่บุญกุศล ไว้ติดตัวนะครับ อธิษฐานกันเลยนะครับผม3 นาทีครับผมเริ่มอธิษฐานกันเลยนะครับ ครับผมหลังจากอธิษฐานเสร็จเรียบร้อยนะครับ แผ่บุญแผ่กุศลนะครับก็ ไปปักธูป นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกันนะครับผมนี่เป็น องค์ใหญ่นะครับที่องค์ใหญ่ อยู่ด้านในนะครับผม นี่ครับ ปักธูปอธิษฐานไปเลยนะครับ นี่องค์ใหญ่นะครับผม ครับ ทำบุญเป็นจิตกุศล เพื่อแผ่อุทิศบุญนะครับ จะได้มีความสุข นะครับ ความสุขทางใจ จะได้พ้นภัย จากสิ่ง ที่ร้ายๆที่ผ่านมานะครับผม นะครับ ฝนก็จะเริ่มตกลงมาอีกนิดหน่อยนะครับ ท่านใดสนใจก็ เข้าวัดทำบุญนะครับผม นี่ครับ ผู้คนก็ เริ่มมากันแล้วนะครับผมช่วง 7 โมงเช้า นะครับ ทำบุญเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปกรวดน้ำแผ่บุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรกันนะครับ ครับพี่น้องครับหลังจาก ทำบุญกันเสร็จเรียบร้อยเราจะเดินทางออกจากวัดนะครับผมนี่ เราจะไปเก็บบุญที่บ้านต่อนะครับผม ฝนก็ตก ลินตกทั้งวันนะครับผมตกทั้งวันเลยช่วงนี้แม่กลอง สมุทรสงครามนะครับ นี่ครับ บอกเลยว่า ตกตลอดครับ แต่ตอนมาทำบุญเนี่ย ฝนก็ได้หยุดไปชั่วขณะ ก็แปลกใจเหมือนกันครับ ออกจากบ้านฝนตกนะครับ พอมาถึงวัด7 โมงกว่าๆเช้านะครับผม7 โมงเช้า ฝนก็ได้หยุดตกชั่วคราว นะครับ หลังจากทำบุญกราบไหว้เสร็จ ก็ได้ออกจากวัด จุฬานะครับผม ก็จะนำบุญมา ฝากพี่ๆน้องๆนะครับผมวันนี้ สายบุญเช่นเดิมนะครับ ก็อยากให้ทุกท่าน มีกัลยาณมิตรที่ดีๆต่อกันนะครับผมช่วงนี้ ฝนก็ตกมาปล่อยๆอีกแล้วนะครับผม เอาไว้ คราวหน้าจะเอาบุญมาฝากใหม่นะครับพี่ๆน้องๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับผม